สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับผมต้อม อินเตอร์นะครับ นักคิดนักคำนวณนะครับ ก็มาตามคำสัญญานะครับสำหรับวันนี้นะครับนะ ก็มานำเสนอเลขเด่นนะครับ ปักหลักหน่วยบนนะครับ ประจำงวดวันที่ สิบหก เดือน แปด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับนะครับ เราก็จะมานำเสนอกันอีกนะครับ โดยการนำสูตรเลขเด่น แปด ตัวนะครับ เลขเด่น แปด ตัวเดินมาแล้ว เจ็ดสิบ งวดนะครับ เดินมาแล้ว เจ็ดสิบ งวด สอง สูตรนะครับ เอามากระทบกันนะครับ เอามากระทบกันนะครับ เอา สอง สูตรนี้มาชนกันนั่นเองนะครับ ว่าชนแล้วได้เลขตัวไหนนะครับ ซึ่งที่ผ่านมานะครับ ทั้ง เจ็ดสิบ งวด มันชนทีไรมาทุกครั้งนะครับ ชนทีไรมาทุกครั้งนะครับ เดินมาแล้ว เจ็ดสิบ งวด หรือประมาณ สาม ปีกว่านะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ต้องขอบอกก่อนว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ ทุกอย่างมันมีโอกาสพลาดได้ มีโอกาสหลุดได้ มีโอกาสผิดได้นะครับ สูตรทุกสูตรก็มีอายุของมันนะครับ แต่ที่ผมนำเสนอเพราะว่าที่ผ่านมายังมันยังไม่หลุดนะครับ ถ้ามันจะหลุดงวดนี้ก็นะ ต้องเข้าใจกันนะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็หลุดได้ผิดได้นะครับ สูตรก็ว่าตามสูตรผมไม่สามารถไปบังคับให้มันเดินต่อได้นะ แต่เราก็นำเสนอตามความเป็นจริงตามนี้นะครับ ส่วนเรื่องสูตรผมอาจจะไม่ได้บอกนะครับ ไม่ต้องไปคำนวณหรอกครับ เสียเวลาครับ เหนื่อยครับนะครับ เอาที่ผมคำนวณมาแล้วคัดมาแล้วดีกว่านะ และสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสมัครสมาชิก วี ไอ พี นะครับ ก็แอดไลน์มาได้นะครับ ตามนี้นะครับ หกสี่สี่เก้า พี เอ พี เอ นะครับ หกสี่สี่เก้า พี เอ พี เอ นะครับ นะครับ อย่าลืมแอดมานะครับ เลขของเราก็ที่ผ่านมาก็เข้ามาตลอดนะครับ ยังไม่หลุดเลยนะครับ เข้ามาตลอด ถ้าท่านที่ต้องการเลขน้อยชุดนะครับ ก็สมัครสมาชิก วี ไอ พี กันเข้ามานะครับ รับรองเราไม่ทำให้ท่านผิดหวังแน่นอนนะครับ ที่ผ่านมาเลขเราก็เข้าตลอดนะครับ ทั้งสองตัวบน สองตัวล่าง สามตัวโต๊ดนะครับ เลขเราเข้าตลอดนะครับ แล้วก็สำหรับสมาชิก วี ไอ พี นะครับ ก็จะได้เลขน้อยชุดนะครับ กว่าใน YouTube ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ จากที่ลงในจากที่เราลงใน YouTube นะครับ เอาละครับ ก็มาพบกับคลิปเด่นหลักหน่วยเลยนะครับ คลิปเด่นหลักหน่วยประจำงวดวันที่หนึ่ง เอ้ยวันที่ สิบหก เดือนแปด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ สูตรเด่นหลักหน่วยบนของงวดนี้นะครับ <coughs> สองสูตรนะครับ ขอโทษนะครับ พอดีเจ็บคอนิดนึง ทั้งสองสูตรเนี่ยนะครับ มาชนกันเรียบร้อยแล้วนะครับ หลักหน่วยบนนะครับ ทั้งสองสูตรมาชนกันเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า สองสูตรนี้เดินมาแล้ว เจ็ดสิบ งวดนะครับ สูตรละ แปด ตัวนะครับ เลขเด่น แปด ตัวนะครับ บังคับเดินหลักหน่วยบนนะครับ เดินมาแล้ว เจ็ดสิบ งวด สองสูตรนี้นะครับ มาได้ชนกันที่เลข หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก แปด นะครับ ชนที่หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก แปดนะครับ สำหรับเพื่อนๆสมาชิกที่ดูไม่ได้นะบางครั้งตัวมันเล็กนะครับใช้อาศัยฟังเสียงผมเอาแล้วกันนะครับ ผมจะพากให้ก็แล้วกันนะครับเพราะว่าผมก็อัดจากคอมพิวเตอร์นะครับของตรงนะครับนะ เอ่อซึ่งตัวมันก็อาจจะ เล็กนะครับเล็กถ้าเราดูในจอมือถือมันก็ตัวเล็กนะครับนะ เอาเป็นว่าฟังเสียงผมแล้วกันนะครับว่าผมจะสรุปให้เลขอะไรนะครับก็จากทั้งหมดเนี่ย จากทั้งหมดเนี่ยสองสูตรเนี่ยนะครับสองสูตรเนี่ยก็ปรากฏว่า ปรากฏว่า มันชนกันหนึ่ง สอง สี่ ห้า หก แปดนะครับ ชนกันที่หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก แปดนะครับ นะเพื่อนๆสมาชิก ฟังแล้วจำได้นะครับฟังแล้วก็จดไว้เลยนะครับ หลักหน่วยบนนะครับงวดวันที่สิบหกเดือนแปดปีสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับสองสูตรนะครับเดินมาแล้วเจ็ดสิบงวดนะครับอ่า งวดที่แล้วชนกันที่เก้านะครับออกห้าหนึ่งเก้านะครับสำหรับงวดนี้ชนกันที่หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก แปดตัวไหนจะมานะครับตัวไหนจะมานะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะสูตรทุกสูตรมันก็ผิดได้พลาดได้หลุดได้มันมีอายุของมันนะครับการเดินนะครับแต่ผมก็คัดสูตรที่ดีที่สุดมานำเสนอให้ท่านนะครับซึ่งเดินมาแล้วอย่างน้อยๆก็สามปีกว่านะครับเจ็ดสิบงวด นะครับเจ็ดสิบงวดก็ร่วมสามปีเอางี้ดีกว่านะร่วมสามปีปีหนึ่งมียี่สิบสี่งวดนะครับก็ร่วมๆสามปีนะครับเดินมาแล้วเจ็ดสิบงวดงวดนี้จะเป็นงวดที่เจ็ดสิบเอ็ดมันจะเดินให้เราต่อไหมนะครับนะ สำหรับหลักหน่วยบนนะครับหนึ่ง สอง สี่ ห้า หก แปดนะครับสองสูตรมาชนกันแล้วได้ตามนี้นะครับและสำหรับคลิปต่อไปนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับผมจะนำเสนอสูตรเด่นหลักสิบล่างนะครับ และอีกวันหนึ่งก็จะ นำเสนอสูตรเด่นหลักหน่วยล่างนะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะมาพบกับ คลิปสรุปทีเด็ดนะครับสองตัวบนสองตัวล่างรวมทั้งสามตัวโต๊ดนะครับซึ่งตอนนี้เป็นที่ฮือฮามากนะครับอย่าลืมรอติดตามกันนะครับ รอติดตามกันเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่เป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามชมนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกันด้วยนะครับกดติดตามด้วยนะครับท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากผมนะครับกดติดตามด้วยนะครับอย่าลืมนะ สำหรับสูตรเด่นหลักหน่วยบนงวดวันที่สิบหกเดือนแปดปีสองพันห้าร้อยหกสิบ สองสูตรชนกันก็คือหนึ่ง สอง สี่ ห้า หก แปดนะครับหนึ่ง สอง สี่ ห้า หก แปดและสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสมัครสมาชิก วี ไอ พี นะครับเพื่อที่จะได้เลขน้อยชุดกว่าที่เราลงใน YouTube ติดต่อมาได้เลยนะครับท่านสมัคร วี ไอ พี นี่ท่านประหยัดไปได้เยอะทีเดียวนะครับแต่ละงวดนะครับแล้วเลขเราที่ผ่านมาเข้ามาตลอดนะครับยังไม่ผิดเลยนะครับเลขเรายังไม่ผิดเลยนะครับตั้งแต่ทำมายังไม่ผิดเลยนะครับลงใน YouTube เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูสถิติย้อนหลังได้นะครับของเราสองตัวบนสองตัวล่างสามตัวโต๊ดเรายังไม่ผิดเลยนะครับ เราลงใน YouTube มา สี่ งวดนะครับ สาม ตัวโต๊ดเราเข้าติด สี่ งวด สอง ตัวบนล่างเราเข้าติดติดทั้ง สี่ งวดนะครับ ซึ่งในโลกนี้ยังไม่มีใครทำได้ติดต่อกันขนาดนี้นะครับ รับรองได้นะครับ เพื่อนๆไปดูสถิติย้อนหลังได้นะครับ ไปดูได้นะครับ รับรองนะของเรานี่ของจริงแน่นอนนะครับ ของเราใช้หลักสถิติที่แม่นยำจริงๆนะครับ มาคำนวณนะครับ แล้วก็มานำเสนอให้เพื่อนๆสมาชิกนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ คงจะแค่นี้นะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปหน้าอย่าลืมนะครับ คอยติดตามนะพรุ่งนี้นะครับ กับคลิปเด่นหลักสิบล่างนะครับ แล้วก็คลิปต่อไปก็เป็นคลิปเด่นหลักหน่วยล่าง แล้วตามด้วยคลิปทีเด็ดของเราเลยนะครับ คลิปทีเด็ดของเรานั่นก็คือคลิปสรุปเลขสองตัวบนและสองตัวล่างนะครับ ประจำงวดวันที่ สิบหก เดือนแปด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ อย่าลืมติดตามกันนะครับ อย่าลืมนะครับ คอยติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่ติดตามนะครับ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอขอบคุณนะครับ และขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ หน้านี้หน้าฝนนะครับ ยังไงก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วย และขอให้เพื่อนๆสมาชิกรวยๆกันทุกคนเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ